สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี ช่วงนี้อยู่ในเทศกาลกินเจนะคะ วันนี้พี่หยงหยีมีเมนูง่ายๆค่ะ ข้าวผัดเจนั่นเอง เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็นนะคะ หุงไว้ มันเหลือจากเมื่อวาน มีคะน้าค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ มะเขือเทศ เห็ดหอม นี่เห็ดหอมแห้งนะคะ เอาไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วค่อยมาหั่นนะคะ สุดท้ายค่ะ ซอสปรุงรสเจนะคะ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เห็ดหอมของเราลงไปผัดค่ะ พอเห็ดหอมส่งกลิ่นหอมออกมาแล้วก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักของเราทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยข้าวของเราค่ะ ตามด้วยซอสนะคะ ซอสเจของเรา เป็นซีอิ๊วหวานดำนะคะ ใครอยากเพิ่มหรือว่าอยากใส่ตามใจชอบเลยนะคะ พี่หยงหยีจะเพิ่มเพื่อสีสันสวยๆขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ทุก ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันนะคะ
เจนะครับ มาอืม ใครกินเจบ้างนะครับ อันนี้ข้าวผัดเจ รู้สึกว่าผมกับยงยีน่าจะกินได้ประมาณวันครึ่ง <laughs> ไม่ถึงสองวัน มาแต่ไม่เป็นไร เอาชิมกันก่อนทั้งนั้น นี่เห็ดข้าวโพด อืม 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 อร่อยนะครับ มันไม่เลี่ยนเลย ซึ่งผมไม่ชอบเลี่ยนนะครับข้าวผัดส่วนใหญ่มันจะเลี่ยน อืม เห็ดก็หนึบหนึบดีนะครับ ตามภาษาเห็ด อร่อยฮะ อืม อืม อืมอืม โอเคนะครับใช้ได้ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวผัดเจก่อนนะครับ อยากให้ทำเมนูไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงได้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับใครกินเจก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเย่บ๊ายบายสวัสดีครับ